ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้
เชิญเสด็จไปคะ
เมื่อก่อนมันไม่มีไฝนี่เมื่อกี้อ่ะ
หรอ
เมื่อกี้ยังไม่มีไฝเลยนี่ทำไมมีเนี่ย
ชีวิตข้าน่าสงสาร ต้องแต่งงานกับคนไม่ได้รัก หน้าตาหรือก็ไม่รู้จัก ใจร้ายเหมือนยักษ์ หรือไม่ วันนี้เขาจะมา วันอุราอยู่ข้างใน
โหน่าสงสารองค์หญิง ต้องทำใจหน่อยนะเพคะ
นี่เจ้า ถ้าข้ารู้ ว่าข้าต้องแต่งงานกับคนอย่างเจ้า ข้ากลับมาตั้งนานแล้วเนี่ยโหไม่หลงไหลตั้งนานหรอก นี่นะแล้วพักหลังเนี่ยไลน์ไปเนี่ยก็ไม่เคยตอบเลยอะ
โอ้เสด็จพี่ ในป่ามี Wi-Fi ที่ไหนแล้วเจ้าคะ
น่ารักจังเลย
อีก10 นาทีก็คงจะจบแล้วล่ะ
ก็ส่งข้อความมันก็ได้นี่ ไฟน่ารักนะนี่
ไอ้น้องทรยศ แย่งได้แม้กระทั่งคนรักของพี่มานี่
โอ๊ย องค์หญิง
ไม่นะจินตลาไม่นะ เป็นพี่ภาษาอะไร แย่งได้แม้กระทั่งคนรักของน้อง ถ้าวันนี้ข้าปล่อยเจ้าไป อย่ามาเรียกข้าว่าเพชรแท้
ว้ายตายแล้วอย่าเลยไปคะอย่ามีเรื่องกันเลยองค์หญิงมาทางนี้ไปคะตายแล้ว
ได้
ต้องมีเรื่องกันแน่ๆเลยไปคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เห็นดีกัน
มา มา ไป ไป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 
อย่ายอมนะไปคะ ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จบแล้วลิเกจบแล้ว ไปต่อยมวยเร็วเร็วเพชรเร็ว เพชรมานี่เร็ว ไปต่อยทำไมวันนี้เร็ว ไปต่อยมวยไป
ไปไหน
อะไรเนี่ย ยายพิมพ์นะยายพิมพ์สุดท้ายก็ฆ่าพี่เกณฑ์น่ะ
นี่ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะให้ผัวฉันไปจัดการ
สำหรับค่ำคืนนี้คณะเพชรแท้สำเริงประเดิมศิลป์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนลาแล้ว
พ่อเพชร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 
โอ้ย ทำไมไม่รับเนี่ย พิมพ์ไม่รับสายเลยอ่ะ
อาจจะกำลังขี่รถอยู่ก็ได้นะ
หรือว่าแบตหมด ถ้าคู่นี้ชกเสร็จก็ถึงคิวเพชรชกต่อนะครับ เอายังไงดีครับน้าออน
โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วใครสิงทะเลทรายชนะแน่ใครสิงหอยดองก็ไปเลยโอ้โห สุดยอด
มวยคู่ต่อไปนี้ เป็นที่น่าจับตาอย่างมาก นักมวยหน้าใหม่จากค่ายสอรชร มาในพิกัดน้ำหนัก 80 กิโลกรัม ถือว่าใหญ่ยักษ์เลยทีเดียว ส่วนคู่ชกของเขานั้นจะเป็นใครต้องรอผลของการจับฉลาก แต่เวลานี้ ตอนนี้ขอเวลาสักครู่หนึ่งเคลียร์เวทีก่อนครับขอบคุณครับ
น้องออนอยู่ไหน รู้ไหมแม่ดำมา กูเรียกหาออนอยู่เดียวมาเอกา <laughs> น้องออนจ๋านักมวยอยู่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวมา กำลังทำธุระอยู่แป๊บหนึ่งสิ
เดี๋ยวมา <laughs> นี่ นักมวยเขาต่อยกันตั้งหลายคู่นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเมื่อไหร่ล่ะ เอาอย่างนี้ถ้านับ1 ถึง 3ไม่มาก็ถือว่าแพ้บายไปสละสิทธิ์ไป โอเคไหม มันต้องโอเคดิเอ้าเริ่มนับนะ 1 2
ลิเกหลงลงไม่ได้ยังไงวะเนี่ย
ไอ้ลิเกนี่หว่า
โอ้โหลิเกหลงลง
เป็นไงจ๊ะ ฉันเท่ไหม
ยังมาปากดีอีกรีบไปเตรียมตัวพี่แชมป์ฝากด้วยนะ
โอ้โหมาเป็นเซนพ่อแกเลยนะมึง
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
นี่ แม่ออนอย่ามาเล่นตลกแถวนี้นะ อย่าบอกว่านักมวยค่ายสรชเนี่ยไม่ขาดแคลน ถึงต้องไปเอาลิเก มาชกมวย <laughs>
เลิกพูดมากแล้วก็รอดูบนเวทีก็แล้วกัน
ลิเกชกมวยมันชกแบบไหนวะเขาอยาก ตะเลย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  ตะเลยตะเลยตะเลย ต่อยไงวะ
น้าออน แล้วนี่เพชรต้องชกกับใครอ่ะยังไม่รู้เลยอ่ะต้องรอจับฉลาก
โอ้ต่อยยังไงวะมันลิเกต่อยมวย
และมวยคู่ต่อไปที่จะทำการชก เป็นนักชกหน้าใหม่ จากค่าย ศ.อรชร มีนามว่า เพชรแท้ ศ.อรชร
เอากรรมการไม่ให้เตรียมตัวบ้างหรือไงเล่า
ไม่มีเวลาแล้วขึ้นมาเลย
กระจงกระจับยังไม่ใส่เลย
ไม่เป็นไรขึ้นมาก่อน
โหโดนกล่องดวงใจทำไงเนี่ยโอ้ย เอาเลย
โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
มาเพชรไหม
โทษค่ะโทษค่ะ
อะไร นักมวยไม่ได้ใส่กระจับเลย ถ้าโดนกล่องดวงใจว่าไง โอ้ย ต้องใช้ตลอดชีวิตด้วย
และเป็นไปตามความคาดหมาย นักมวยที่จะมาชกกับ เพชรแท้ ศ.อรชรก็คือ จีบันเมฆดำดิน
ไม่ได้นะก็รู้อยู่แล้วว่ามวยฉันมันเป็นเด็กใหม่ มวยไม่เสมอกันแบบนี้จับฉลากใหม่เลย
ใช่
นี่ใจเย็นใจเย็นเย็น น้องอ่อนนี่ การที่จะเป็นนักสู้ที่ดีนะ ไม่มีสิทธิ์เลือกคู่ จับได้กับใครต้องสู้คนนั้นถ้าเกิดไม่สู้ดิถือว่ามวยใจเสาะกลับบ้านไปเถอะ
น้าอ่อน ฉันจะสู้
เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มีเลือดนักสู้เป็นนักสู้ที่ดีมากรู้ว่าสู้ไปแล้วต้องแพ้ข้อยังจะสู้ ได้ยินจ้ะได้ยินไหมจ้ะน้องอ่อน <laughs>